ไล่เบาถ่วงล้อแบบทีสล็อต เซาะล่อง นี่ครับเซาะล่อง เซาะล่องกันตะกั่วไหล นี่ครับตะกั่วถ่วงครับ ข้างละ25 กรัมครับผมเพื่อเหลือเพื่อขาดบวกลบครับผม มีตัวเลขครับไม่ได้เดามั่ว นี่เลยครับ เป่าให้ร้อนเลยครับ เป่าให้ร้อนเลย ขอร้อนแล้วครับ นี่ครับน้ำครีมประสาน ช่วยให้ตะกั่วแข็ง แล้วก็ยึดเกาะ ป้ายเลยครับ ใส่เข้าไปเลย ครีมนี้ ช่วยให้ตะกั่วแข็งนะครับไม่ให้ตะกั่วละลาย แข็งตัว ช่วย ลดอุณหภูมิความร้อน ไม่ให้ตะกั่วละลาย แล้วก็ ใส่เข้าไปเลย นี่เลยครับ ละลายไปเลยครับ เดินออโต้เก็บรายละเอียดเลยครับ น้ำยา นี่เลย เนียนๆ50 กรัมครับไม่เยอะ ไล่เบา ข้างละ2 มิลเท่ากับ4 มิล 11 นาฬิกาครับ